วินเซนต์เวก้ามือปืนมาดเนียบเจ้าเสน่ห์ได้รับมอบหมายภารกิจแปลกประหลาด พาเมียวอลเลสภรรยาของเจ้าพ่อมาเฟียมาเซลัสวอลเลสออกไปเที่ยวในช่วงค่ำ ค่ำคืนของพวกเขาเต็มไปด้วยบทสนทนาแปลกๆการเต้นรำสุดแหวก และเคมีที่เชื่อมโยงกันอย่างประหลาด แต่ทุกอย่างพลิกผัน เมื่อมีอาเผลอเสพเฮโรอีนของวินเซนต์เข้าไป และเกิดอาการโอเวอร์โดสด้วยความมัวตื่นตระหนกวินเซนต์จึงแทงเข็มอะดรีนาลีนเข้าที่หัวใจเธอ เพื่อช่วยชีวิตเหตุการณ์สุดช็อกที่ตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต ที่อีกด้านหนึ่งของเมืองวินเซนต์และคู่หูของเขาจู ได้รับภารกิจไปนำกระเป๋าเอกสารลึกลับที่เรืองแสงกลับมาให้มาเซลัสมัน เป็นแค่งานตามปกติจนกระทั่งพวกเขาถูกซุ่มยิง และรอดชีวิตมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ จูรู้สึกหวั่นไหวเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่าปาฏิหาริย์จากพระเจ้า เขาเริ่มตั้งคำถามถึงชีวิตและเส้นทางที่เขาเดินอยู่แต่แม้กระทั่งปาฏิหาริย์ก็ไม่ได้หยุดความวุ่นวายจากการใช้ชีวิตในโลกอาชญากรรมได้ ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขายิงคนในรถตาย โดยไม่ได้ตั้งใจจนต้องเรียกมิสเตอร์วูฟผู้แก้ปัญหามือโปรมาช่วยเก็บกวาด ขณะเดียวกันบุตรคูลิตนักมวยที่รับเงินจากมาเซลัสให้ล้มมวยกลับเลือกที่จะแข่งให้ชนะ และหนีเอาชีวิตรอด แต่การตัดสินใจนั้นนำไปสู่ความรุนแรง ระหว่างทางหนีเขาเผชิญหน้ากับวินเซนต์และฆ่าเขาในการปะทะที่รวดเร็วและรุนแรง แต่โชคชะตายังไม่จบแค่นั้นบุตรและมาเซลัสถูกจับโดยอาชญากรโรคจิตในเหตุการณ์พลิกผันบุตรกลับเลือกช่วยชีวิตมาเซลัส และได้รับการให้อภัยพร้อมทางรอดจากเงาของมาเฟียที่เคยครอบงำชีวิตเขา และแล้วทุกชิ้นส่วนก็เริ่มต่อกันอย่างลงตัว ที่ร้านอาหารเล็กๆ แห่งหนึ่ง คู่รักมือสมัครเล่นกำลังพยายามปล้นลูกค้า แต่จูที่ถูกเปลี่ยนไปโดยปาฏิหาริย์และกำลังแสวงหาการไถ่บาปจัดการสถานการณ์อย่างใจเย็นเขาปล่อยให้ทั้งคู่จากไปอย่างปลอดภัย พร้อมกล่าวพระคัมภีร์ เพื่อประกาศเจตจำนงว่าจะเลิกชีวิตที่เต็มไปด้วยความรุนแรง แม้เรื่องราวทั้งหมดจะไม่เรียงตามเวลา แต่เมื่อมันปะทะกันสิ่งที่เผยออกมาคือความจริงอันลึกซึ้ง เกี่ยวกับความภักดีการเอาตัวรอด และโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต